ครับผม ที่เด็ดตากล้องครับผม ซอสเทอริยากิครับผม นี่เลยครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาเฮ็ดสามชั้นครับผม อบครับผม ติดตามชมต่อไปครับผม ไม่หมูนะครับ ตัดก่อนครับผม ครับผม หมูเขาเฮ็ดแล้วแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปล้างครับผม เกลือครับใส่เลยครับผม สาวๆครับผมบัดนี้ โคเลโคเลครับ ครับผม ล้างน้ำครับผม เอาขึ้นมันเสด็จน้ำคือเก่าครับผม เดี๋ยวพาไปหมักกันครับ เครื่องของเราบ่มีอะไรครับผมกระเทียมครับผม ครับพริกไทยครับผม ครับผมเฮาหมักกันครับผม เครื่องเฮาบ่หนึ่งครับผม ตำไปแล้วครับผม ใส่เลยครับผม ผงนัวครับผม 1ช้อน รสดีครับผม ใส่ประมาณนะครับโอ้รสดีเปียกแล้ว ครับผมน้ำมันหอยครับผม น้ำปลาครับ ครับผมที่เด็ดตากล้องครับผมซอสเทอริยากิครับผม ใส่เลยครับ โคเล่โคเล่ครับผม <laughs> สาวครับผมสาวสาวครับผม มันเข้ากันครับผม ครับผมหมูเขากับมักเรียบร้อยแล้วครับผมถึงไว้ประมาณ5 นาที10 นาทีครับเดี๋ยวพาไปอบครับ ครับผมลงเตาเลยครับผม หมูเขาก็ใส่หม้ออบเรียบร้อยแล้วครับผม ปิดฝาเลยครับ เสียบปลั๊กก่อนครับผม ตั้งไฟประมาณ200ครับผม200สัก30 35นาทีครับผม ครับผม ผ่านไปแล้วครับผมประมาณ10นาที20นาทีครับผมเดี๋ยวกลับทางหมูครับผม โอ้ยหอมคักขนาดครับผม หิวแล้วล่ะบัดนี้ ครับผม กลับทางเรียบร้อยแล้วครับผม ปิดฝาเลยครับผม โอ้ยโดนแท้เนาะตากล้องต้มหิวข้าวแล้วครับผม ครับผมเอาละครับผมหิวข้าวแล้วครับผม ถอดปลั๊กเลยครับผม โอ้ หอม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  ครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ หั่นก่อนครับผม เฮ้ย คำนี้ครับ หอมขนาดครับผม สุดยอดครับผมคักขนาด